ไม่พกกระเป๋าสตางค์แล้วจะปังไหม หลายคนไม่พกกระเป๋าสตางค์แล้วใช่ไหมคะ ช่วงนี้ใครที่ไม่พกกระเป๋าสตางค์นะคะ อย่าลืมนะคะนำเงินใส่ในกระเป๋าสตางค์มากน้อยแล้วแต่สะดวกนะคะ แต่ในกระเป๋าสตางค์ต้องให้มีเงินตลอดเวลานะคะ อย่าให้ในกระเป๋าสตางค์ขาดเงินนะคะ แล้วใช้เคล็ดลับในเรื่องของการตั้งจิตให้จิตเปิด วันนี้จะไปเสี่ยงโชค จะไปค้าขาย จะติดต่อการงานดีลงาน หรือไปทำการงานใดๆที่เกี่ยวกับในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ ใช้เคล็ดลับในเรื่องของการตั้งจิตให้จิตเปิดค่ะ บอกกล่าวท่านนะคะ ว่าเราอยากให้ท่านมาหนุนนำในเรื่องของอะไรนะคะสรรพวิชาทั้งหลายเขาจะมีครูบาอาจารย์ค่ะ ด้านในกระเป๋าสตางค์จะมีพุทธคุณที่หนุนการเงินโชคลาภณเมตตามียันนำโชคพร้อมมีเครื่องรางดึงดูดเงินนะคะ ซึ่งใครที่อยากมีโอกาสช่องทางการเงินการงานโชคลาภเข้ามาคล่องเข้ามาง่ายมากขึ้น ให้ใช้ความลับในเรื่องของการตั้งจิตให้จิตเปิดที่พินจัดส่งให้เลยนะคะ ส่วนกระเป๋าสตางค์ไม่ต้องพกพาก็ได้เอาไว้ที่บ้านก็ได้นะคะ แต่อย่าลืมใช้ความลับในเรื่องของการตั้งจิตให้จิตเปิดบอกกล่าวนะคะ แต่ถ้าใครใช้กระเป๋าสตางค์ใบยาวนะคะ กระเป๋าสตางค์ใบยาวใส่โทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะคะ สายคล้องถอดเก็บได้ด้วยนะคะ ง่ายๆสบายๆในการพกพานะคะ ถ้าเป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาว ช่วงนี้กระเป๋าสตางค์ใบยาวพินลดราคาด้วยนะคะ จาก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหลือ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ